ฉันหายจากโรคลำไส้ใหญ่อักเสบหลังจากที่ฉันใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal เพียง 1 เดือน สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันทุกคนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้กิฟหลุดพ้นออกจากโรคลำไส้ใหญ่อักเสบ นั่นก็คือสปอร์จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จากราชอาณาจักร Spo Royal คือว่ากิฟเป็นโรคลำไส้ใหญ่อักเสบมาเกือบ 3 ปีแล้ว ทุกครั้งที่กิฟกินอาหาร จะรู้สึกปวดท้องท้องอืดแสบท้องและก็ท้องเสีย เวลาอุจจาระก็รู้สึกว่าอุจจาระไม่หมดอุจจาระไม่สุดนะคะ รู้สึกว่าไม่สบายตัวมากๆ ก็เลยได้ลองมองหาผลิตภัณฑ์หลายตัวหลายชนิด ก็รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลยเนาะ กิฟเคยได้ลองไปหาคุณหมอได้รับประทานยามาแล้ว แต่มันก็กลับมาเป็นอีก มันกลับมาเป็นอยู่บ่อยครั้ง จนรู้สึกว่ากิฟท้อแท้และก็เหนื่อยมาก แต่ว่ากิฟรู้สึกประหลาดใจกับผลลัพธ์ของตัวนี้มากๆนะคะ หลังจากที่กิฟได้ใช้ไปได้เพียง 7 วัน อาการที่ว่าหลังจากทานอาหารเนาะจะมีอาการปวดท้องก็ไม่มีอีกเลย การขับถ่ายก็สะดวกมากขึ้นนะคะ อาการท้องเสียท้องผูกก็หายไป ตอนนี้กิฟขับถ่ายวันละครั้งเท่านั้น กิฟรู้สึกว่ากิฟเห็นผลดีเนาะเลยซื้อมาอีก 4 กล่องเพื่อว่าจะให้ได้กินอย่างต่อเนื่อง และก็มีโอกาสหายขาดนะคะ คือว่าตอนนี้กิฟไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับกินอาหาร การกินอาหารของกิฟอีกต่อไปเนาะรู้สึกว่าไม่ต้องระมัดระวังเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วเนาะสำหรับใครที่มีอาการเหมือนกิฟนะคะ แนะนำเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มั่นใจได้เลยว่ามันดีจริงใช้แล้วเห็นผล เลยอยากมาแชร์ต่อ และอยากจะขอบอกอีกสักเล็กน้อยนะคะ ว่าตอนนี้แบรนด์ Spo Royal กำลังมีโปรโมชั่นส่วนลดสุดพิเศษสำหรับ ลูกค้าทุกคนนะคะ รีบเข้ามากดมาสั่งซื้อกันนะ